สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับผมเลขเด่นโอสายลุยนะครับ มาพบกันในวันที่ 20 นะครับผมวันจันทร์ เดือนมกราคม 2568 นะครับ งวดที่แล้วใครได้เฮงกันบ้างนะครับผม งวดที่แล้วให้ไปเลขเด่นคือ 7 นะครับ เลขเด่น 7 เลขวิ่ง 7 เข้านะครับผมเข้า 7 นะครับหวยออก 79 นะครับผม 3 ตัวไม่เข้าครับ มาเข้าชุดนี้ครับ 79 นะครับผมเข้าเต็มๆงวดที่ผ่านมา เข้าอีกแล้วนะครับ 79 ใครเฮงใครรวยกันบ้างนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปตามต่อในงวดนี้กันเลยนะครับผม ไปตามต่อในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมทุกท่านด้วยนะครับ เป็นเพียงแนวทางเลขเด่นโอสายลุยเท่านั้นนะครับผม หาแนวทางมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ ได้เลขไปลองไปเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบ2ใบนะครับผม ตามทุนนะครับ มีน้อยซื้อน้อยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปตามต่อในงวดนี้กันเลยนะครับ โอเคครับผมเลขเด่นโอสายลุย งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 มาแล้วครับผม งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆครับ งวดนี้มาตามต่อกันเลยนะครับผม เลขเด่นในงวดนี้นะครับ 7 เหมือนเดิมนะครับ งวดที่แล้วก็ 7 นะครับ งวดนี้เลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดนะครับ ก็ 7 เหมือนเดิมนะครับ ส่วน 3 ตัวชุดเดียวนะครับผม คือ 576 นะครับ 576 นะครับ 2 ตัวนะครับผม 56 73 76 75 นะครับผม เลขเด่นก็คือ 76 เลขรองคือ 75 แต่ 2 งวดที่ผ่านมาที่เข้าเต็มๆก็คือจะเข้าตัวที่ 3 คือตัวนี้ครับ 1 2 3 มันเข้าตัวนี้ก็คือ 73 ก็เพื่อนๆเห็นแล้วชอบตัวไหน ก็ลองเอาไปเสี่ยงนะครับ อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นโอสายลุยนะครับผม หาแนวทางมาให้เพื่อนๆได้รับชม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โดยการกดกระดิ่งกดถูกใจ แล้วก็กดติดตามช่องโอสายลุยให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้เฮงเฮงปังปัง สาธุ สาธุ สาธุทุกท่านนะครับผม